สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาพบกับแอดมินไอนะคะท่านผู้ชมเนาะซึ่งในคลิปนี้นะคะมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปติดตามตัวเลขกับคุณยายเนานะคะ และก็พ่อเฮงนะคะท่านผู้ชมเนาะซึ่งถ้าใครได้ติดตามเราก็จะรู้ๆกันนะคะ ว่าพ่อเฮงนี้ค่อนข้างที่จะมีโชคลาภติดต่อกันหลายงวดเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้ว ในงวดนี้นะคะแอดมินก็ไม่ได้เดินทางไปเองนะคะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นคุณแม่แอดมินฝ่ายกาฬสินธุ์นะคะ ที่ไปติดตามให้นะคะ ก็คือแม่ตังนะคะ หรือว่าเจ้าของช่องเจตังคนภูไทยนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปติดตามไปฟังตัวเลขจากปากคุณยายเนาพร้อม ๆ กันนะคะ
คันเกินหันคือบ่ได้แล้วโอ้เสร็จ
เออ ใจเต็ม
เอามาแต่ใส่เลขตัวนี้
แล้วบอกก่อน เราว่าเขาเอามา เขาก็
เลขหยัง
หมอเศร้าแล้วบอกข่อยซื้อ
โอ้วงในบ่แม่บ่แม่นวงในเขาบ่แม่
เออ อยากแล้วว่าซื้อแล้วอีป่าซื้อแล้วอีป่าอยู่
โอ้42บ่
หมอเศร้า ที่2 2 4แล้วใหญ่เลยเจ้ามันจำลำไรมันก่อนไปหาซื้อแล้วใหญ่มันซื้อไว้แน่
แสดงว่าเราคือ
มาแล้วเจ้าถือคักเตะ17กับอัน61เพิ่นยาแพงหลาย07เพิ่นว่าสวมนำหน้าแล้วว่าก็ถือคนเป็นล้าน
ผู้ใดเป็นคนเอามา17
ไว้มันบ่มีผู้แล้วมาแล้วเขาบอกเขาว่าขาย07เขาก็ซื้อ17 16มันก็ถือคนเป็นล้านผุนตัวแล้วว่ะ
อืม
ก็บอกที่เอา61ให้
อืม
ค่ะ โอ
อย่างนี้บ่
้
ครับ
แล้วนะแล้วว่า
ซื้อแต่16 61พอบ่แต่งให้
เออแล้วเฮ็ดจังซี่แม่ล่ะ
ค่ะ
อันแล้วว่ามันคนหา07อีน้ำนึงว่าสั่นแล้วว่า
ค่ะแม่
มันดังเขาว่าขายบัตรเขาก็มาถึง16 17 61แล้วว่าโอ้ยถือคนเป็นล้าน
อุ้ยแล้วมาโชคดีแฮะ
แล้วว่าเราก็ถือแล้ว เราก็ถือ200,000แล้วให้ข่อย300 400ตัวมือข่อยไปหาหมอหมดก่อน
ปาดบ่แม่
โอ
เราดีดีว่ะเอ้า
้
ค่ะ
ใหญ่พอนะข่อยเป็นนี่ก็สร้างแม่นไว้หันได้ใหญ่แล้วว่ะเราดีดี
ค่ะ
คนมันแกง
เพราะมันแกล้งบ่ครับ
เออ
งวดนี้เราได้ตัวใดก็แม่
2442เราบอกข่อยว่าหมอเจ้าซื้อในป้าไปหาซื้อไว้ด้วยคน
ไปตลาดไปพอกันสิบ่
โอ้ยเพิ่งก็ไปขายเด็กขายของในตลาดเนาะ
แม่แสดงว่าเราถึกดุได้นี่
อ๋อครับ
ถือกว่าจะถือบ่ถือกี่ไว้ถามพวกใหญ่เจ้าเนี่ย
เอ้า
แสดงว่าเราถึกมาจากงวดแล้ว
เฮ้ยเราถือบ่ต้องถามตัวได้ดังแล้วก็
โอ้เราบ่ต้องถาม
โอ้เรารู้
เราดูตัว
ครับ
โอ
มื้อเช้าเราบอกข่อยว่าเนาะพันเป็นว่าพันก็ยกมือไหว้ยายข่อยถือเลขบักหลายแสนได้ว่านั่น
้ ค่ะ
โอ้ยตัวใดได้น้อง17กับ61แล้วใหญ่ว่าซั่น
ถึงทั้งบนทั้งล่างเลยบ่แม่
เออเพิ่นให้ถือหลายแม่น่ะต่อย500,000แล้วว่ะ
ป้า
เราก็เลยให้ข่อย300 400ไปหาหมอซึ่งเขาซื้อขนมกินได้ใหญ่กว่านะ
ค่ะ
<laughs>
พอได้ว่าเฉยพ่อแง่พอ้ได้บ่หาให้พวกลูกน้ำพนมาข่อยว่าแล้วไปหาหมอข่อยได้ออกมา
โอ เพิ่นโชค
ค่ะ
เพิ่นโชคดีครับอันนี้เนาะ
นะถือลุงตัวที่ดังๆพระเจ้าก็เอาใจ
ครับ
เนี่ย
พระเจ้าหูจักใจ
ครับ อืม
งวดนี้ได้แล้วเนาะ24 เราซีมบอกเจ้าแล้วเนาะ
เออแล้วว่า 24 เออ24 42คนมันว่าไปซื้อน้ำน่ะตึงไว้เด้อปากตัวเนาะ อีตึงเลย
2442ค่ะท่านผู้ชมอ่ะคุณแม่คือดีแถมมื้อนี้
เพิ่นว่าเขาคนนั้นนั่น
ได้เลข ขานอกมา
เรียกเขาฝันเขาเอามาเขาถือหลายเทียสองเทียแล้ว เรียกเขาเรียกน้ำนึงมาเขาบ่สนใจเขาซื้อ17ตัวเดียวกับ16 61นะต้อยว่าบาทนี้เนี่ยนะต้อยแล้วว่าขอที่ตุนเจียวใหญ่พันว่า
อุ้ย
ค่ะ
2442เด้อภาษา
ครับครับ
แล้วบอกเขาว่า
เพิ่นบอกเลยเนาะ
เออบอกเมื่อเช้าเพิ่นบอกข่อย
ค่ะแม่
มันว่าซื้อร่องมึงได้ป่ามึงหันคือถือโอ้ยถือคนคักแล้วล่ะ ยันมันถือคักถือไงเรียกซุ่มดังๆบ่ถือจักตัวใหญ่แล้วก็ได้วางสิเนาะ
โอ้ถึกหาแสนบ่แม่นน้อยเราก็ถึกหลายตัวนี้เนาะ
ว้ายเราเป็นคนทำภายในเนี่ยเป็นยัง
ถึกมาทุกงวดเนาะเราเนาะ
ว้าย
ค่ะ
รถก็ขับเองขายเองเฮ็ดก็ปลูกเองขายเองเนาะว้ายเคยยังเป็นให้
โอ้เรามันเนาะ บ่แม่
ว้ายคนมันน่ะเฒ่าเด้มันน้อยๆลำบาก
เพิ่นหังเน้นตัวนี้เลยบ่งวดนี้24นี่บ่แม่
เออแล้วบอกข่อยเมื่อเช้านี่
แล้วบอกตัวเดียวโคโลเลยติ
2442แล้วใหญ่กว่าจ้ะ
โอ้
ของห้ามเจ้าเนี่ยมันที่เต็มป้ามันที่เต็มแล้วเพราะว่าเขาเอาไรบันเก้งซื้อเบิดบ้านแล้วว่าจังสิแม่
ตัวนี้นะ
เออแล้วบอกข่อยฟังก็บ่
โอ้แม่โอ้ยหนูสิไปพิจารณาอยู่ซั่นน่ะ
ระวังสิเนาะอันนี้มันแกงเขาเจ้าซื้อเบิดบ้านได้ป่าเจ้าไปหาซื้อได้แล้วบอกข่อยเจ้า
บ่
คำว่ามันข่อยแล้วก็บ่บอกเลยไปหาซื้อไว้ในเรื่องใหญ่ตัวละร้อยละใดในเรื่องว่าจัดเนาะ ขายบักหลายนึงเราให้ข่อยเมืองหมดเศร้ามันเต็มไปเบิดเรา
2442 โอ
เราให้ข่อยเมือง้แล้วมาหาข่อยเหมือนเศร้า เพิ่นบ่เห็นข่อยไปตลาดเมื่อวานเพิ่นได้มาหาข่อย
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยวันเป็นไรใหญ่บ่แล้วว่าซั่นดอก เขาดีดีเด้ เมื่อวานเมื่อข่อยเว้าก็ฟังมันก็นั่งเว้าอ้อมๆไปหาซื้อบันแกงซื้อเบิดบ้านใหญ่ๆแล้วว่า
ค่ะ
แล้วบอกข่อยฟังว่า
ค่ะ
เขาเลยบอกข่อยไปหา
เข้าเจ้าก็สิซ่อมเบิ่งเล่าซื้อตัวใดนี่แหละเนาะพร้อมเนาะ
แล้วว่า
เราก็สิถามเล่าพร้อมนี่แหละเนาะ
แล้วว่า เจ้าแล้วเรา
โอ้สงสัยได้เลขวงในมาพร้อมเลยหนูว่า
เฮ้ยเราเป็นคนขายเราขาย เราถือถามบางแห่งถือบ่บาพ่อหัวถือเลขไว้
บ่ ถือคู่งวดเอาโลด
ของเขาเจ้าเรียกวังเลยดังเราก็หูเนาะเราขายเขาเจ้าให้ขายแค่ละล้าน
อืม
เจ้าว่าเขาว่าน่ะตัวเราบอกข่อยซื้อน้ำเหล้าแล้วข่อยว่าซื้อน้ำเหล้าลองมึงดีละเราเคยถือทุกหวด
เอาเขาลืมซื้ออันนั่นมันมีสันเท่านั้นน่ะ จิกลงหัวมันจะก่อนไหม
มันเคยถืออยู่ทุกหวดที่ซื้อน้ำเหล้าได้หยดที่ช่วงนั้นน่ะปรุงไว้อยู่มันน่ะมาจากขอนแก่นอยู่
เออ ค่ะ
เพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นน้ำเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดอัน
อ๋อ
น้ำขายเนี่ย
แม่ฝันอยู่บ่งวดนี่
โอ้ยข่อยบ่ฝันข่อยสาดข่อยบ่ถือแล้วข่อยก็ซื้อน้ำหน้าต้อยนี่แหละ
คือเงียบกริบแท้งวดนี่เอาน้ำหมูซะก่อนเนาะแม่เนาะ
เอาน้ำมูสักก่อนกว่า
เออ
ข่อยสิมึงก่อน
เพิ่นบ่ทันได้ให้เฮาเฮาบ่ฟ้าวเอาละ
มึงน้ำมู มึงก่อนเออบ่ว่าซื้อน้ำหน้าต้อยนี่ล่ะ
เนาะ คันเฮาฝันเฮาเห็นเป็นโตมันเจ้าเจ้าเขาเลยเด้เนาะ
ข่อยซื้อ 2442น่ะต้อยนี่แล้วมาบอกมื้อเช้าซื้อเด้อป้าแล้วว่ามันแกล้งซื้อหลายมื้อเช้าเอามาพื้เนาะอันสมมุติว่าบางไงแล้วขายเนาะ
ค่ะ
อังเอาหลายอยู่ดิ แล้วว่า เขาซื้อเลขตัวนี้มันซื้อหลายกว่ามึงเขาจองไว้เบิดแล้ว
ค่ะ
เฮ้ยน้ำเหล้ามื้อเช้า3-4นาทีหม้อก็
ฮะ
เต็มวัดวะ
3424นี่
หลายตัวเต็มวัด
ก็ยายสูบจน
34 กับ24เนาะแม่เนาะตัวนี้ละกันไว้เนาะ 34 เนาะ
เราเว้าให้ฟังว่ามันว่ามันเด็กเขาเจ้าออกมาแต่ใส่ดอกเขาเจ้า
เอาชัดๆมาแบบ
ค่ะ
เขายังเขาเจ้า แต่เขาเจ้ามันเลยใส่แต่เขาเจ้าถือถึงมันก็บอกก็ได้ฟังมันบอกเขาว่าซื้อรถป่าแล้ว
โคเทือหน้าเป็นคนกินมันเสียผึ่งวึ่งขึ้นมาเลยเด้
อ่ะ ก็ถือว่าดีอยู่ดอกคุณแม่เพิ่นบอกเฮามาเฮาก็สิได้ จดไว้เนาะแม่เนาะเป็นแนวทางเนาะ
เจ้าบอก
แต่ว่าบางคนว่าฝ้าวไปหาซื้อหาจัดเลยเด้ เพราะว่าคันเฮามาซื้อสวยบ่ทันเขาเด้
บ่ทันเขา
เฮาต้องฝ้าวเนาะแม่เนาะ
เราว่าเจ้าซื้อหลายอยู่เด็กจนเราว่าซื้อหลายจังเลย
ไม่เป็นแต่อยากซีมถามเล่าคุงวดอยู่เด้หนูว่า
โอ้ก็
เจ้าถามเล่าคุ
ว่าหันข่อยบ่ได้ไปหาเล่าเนาะข่อยบ่ไปใกล้ข่อยบ่ได้แม่ก็ข่อยได้บ่ได้ไปหาเรา
เจ้าก็ถามเล่าคุงวดอะแม่
ข่อยถือว่าเราถือเดี๋ยวต่อยเนาะ
ฮะเทื่อเล่าตัวนั้นตัวนี้เฮาจังสิได้เลขโศกน้ำเล่าแม่แม่
ถือเลขมันถือ โชคตัวได้หลังเราเก่าเนาะ
ค่ะ ต้นกล้วยผัดเห็นออกที่หลังเนาะเลขออกจังมาให้เฮาเห็นเนาะ
เฮ้ยจะสร้างผักเนาะ งามอันเฮาซื่อๆบ่เห็นนี่
เอ้ยท่านผู้ชมค่ะ เอาอัน นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะคะขันไฟชอบคลิปนี้ตัวเลขนี้นะคะเป็นกำลังใจให้แอดมินกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้ำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ต้องดำหน้าอยู่ สะอ่อนเนาะ สะอ่อนทงให้ทงหน้าค่ะ เป็นมีหน้าเป็นบรรยากาศดีนะคะท่านผู้ชม เขา เอาให้นี่ก็คือตายแล้วบ่ะ พ่อ
เห็นเลข8เห็นไหม
พ่อว่าเห็นเลขบัดนี้ลูกก็นะ คันว่าเห็นเลยจะ เข้าไปเบิ่งน้ำเด้ เห็นตัวได้คุณพ่อคะ
นี่เลย คนน่ะนี่แต่ตัวเด่นเด่น
แปด
เอา
อันนี้ก็แปดมาเนี่ย
เฮ้ย คือสัตว์แต่พ่อ
สัตว์จวน
โอ้ย
งามหู
เด็กหนึ่งก็งาม <laughs> เด็กหนึ่งก็งาม
นี่
มันสิเป็น 18ก็บ่
เอา
<laughs>
ก็บ่แน่ได้น้อยครับ
ครับ
มันสิหมุนมาเลขแปดอันเก่าบ่หา
แม่นอยู่ใหญ่
ก็บ่แน่แน่
กรมันตัวนี้นะ
แปด
เนาะ
พ่อเห็นตัวใดแน่เอาเว้าให้
มันสิบ่เป่าบ่ได้
เด็กหนึ่งเห็นบ่เนี่ย
นี่แปด
เห็นว่าเด็กหนึ่งอ่ะ
ใส่แปดพอสี่
นี่แปด
นี่เด้
แปดงาม
งามงาม
อตัว
80
งาม
ออกแล้วจังไม่เห็น
801
อันนี้
ตัวเก่าได้พัน801ที่เคยออก
นี่8 1
แปดมีจักตัวนี่
นี่หนึ่งสอง
เออจังออก
สอง
สองมานี่ก็ได้หก
หก826บ่
826ต้นโชคต้นไม้ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ต้นนี้มันเคยหมานตอนนั้นมันออกไอ้
018
018
018มันออก18เนาะพ่อเนาะ
ออก18
แต่ว่ามันโบแมนหมองนี่เด้อท่านผู้ชมคนละหมอง
มันเอาพี่มันอยู่ทางพี่
ค่ะคุณพ่อ
มันอยู่ฝั่งพี่ โอ้นี่มันอยู่ฝั่งนี้018
ค่ะ
ออกนี่
แมน
หมดมันออก ต้นมันออก69กับต้นนี้ตัวนี้
แมน
69กับต้นนี้เราเริ่มมันออกแค่เก้าดิ
ค่ะพ่อ อ๋อ
โอ้เพิ่นยังบ่เลิกงานมั้ง
บ่เก้า
ค่ะท่านผู้ชมเอาลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งเด้อผู้ใดเห็นเป็นตัวใดแต่ว่าแอดมินเห็นเป็นเลขแปดคือพ่อว่าอยู่เด้
นี่แปด แปดนี่ก็แปดแปดสองตัว
พอเห็นยังไงชัดเจนเลยเนาะ <laughs> เด็กแปดนี่มางามแถว
หก
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับท้ายนี้นะคะมินก็ไปถ่ายทำนะคะ ก็เพื่อให้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมเพื่อให้เป็นแนวทางก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะสำหรับใครที่ชอบตัวเลขที่คุณยายเนาให้มานะคะ ก็สามารถนำสมุดปากกานะคะ มาจดไว้ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะนำไปเปรียบเทียบนำไปเป็นแนวทางดูนะคะ โอ้ยไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นตัวเลขที่ถูกใจท่านผู้ชมก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็คือ 3 4 และ 2 4 นะคะสำหรับท้ายนี้ใครที่ชอบนะคะ มินก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง ไอชร์สตาชาแนล ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าแอดมินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ